Alright, alright, alright. Okay.
Morning everyone, my name is Prae Thong Pukrak. Today is English quote. Where there is love, there is life. แปลว่า ความรักอยู่ที่ใดนะคะใดชีวิตก็อยู่ที่นั่นค่ะ ยังไงวันนี้เพื่อนๆเริ่มต้นวันใหม่กันอย่างสดใสเลยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ Good morning everyone, my name is Prae Thong Pukrak. Today is English quote. Where there is love, there is life. แปลว่า ความรักอยู่ที่ไหนนะคะ ความสุขก็อยู่ที่นั่นค่ะเพื่อนๆ Good morning everyone, my name is Prae Thong Pukrak. Today is English quote. Where there is love, there is life.
When there is love, there is life.
ความรักอยู่ที่ไหนความสุขก็อยู่ที่นั่นค่ะเพื่อนๆ ยังไงวันนี้เริ่มต้นวันใหม่กันอย่างสดใสเลยนะคะ วันนี้ก็ฝนตกด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เริ่มต้นวันใหม่กันอย่างสดใสเลยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ